นมาคุย ตื่นมาคุย
อย่างที่ WOODY บอกไปนะคะว่าใครที่มีปัญหาผมบาง ขาดหลุดร่วง ต้องตั้งใจฟังดีๆนะคะ เพราะว่าวันนี้เนี่ยเรามีผลิตภัณฑ์มาแนะนำนะคะ ขอต้อนรับดรสุนิดาเจ้าของผลิตภัณฑ์และคุณมิ้นผู้ใช้ผลิตภัณฑ์จริงค่ะสวัสดีค่
สวัสดีดรครับพี่มินครับ
ค่ะสวัสดี
ะ
สวัสดีค่ะ
ค่ะ
ด็อกเตอร์ด็อกเตอร์สุนิดาว่าด็อกเตอร์แล้วกัน
ใช่ครับผม
ค่ะ
นะฮะแล้วเรียกคุณมิ้นว่าคุณมิ้นแล้วกัน
อืม
คุณมิ้นก็คือผู้ใช้จริงนะ
ค่ะ ผู้ใช้
อ่า
ครับผม
จริงถามคุณมิ้นก่อนเลยปัญหาที่เราเกิดขึ้นเกี่ยวกับผมคืออะไรคะปกติผู้หญิงไม่ค่อยมีเนาะปัญหา
ค่ะ ค่ะ แต่ว่าตัวมิ้นเองเนี่ยเนื่องจากคุณพ่อคุณแม่ให้มาเลย
ครับ
ค่ะ
คุณพ่อเนี่ยเป็นคนที่ผมบาง
อือ
ฮะ
ผม
ครับ
หือ
เส้นเล็ก คุณพ่อคุณแม่เป็นคนผมบาง ผมเส้นเล็กแล้วหนังศีรษะมัน
ค่ะ
เราได้มาอย่างแน่นอน
อือหือ
ไอ้ตรงนั้นเนี่ยถ้าเราไม่ได้ทำงานในวงการมันจะไม่เดือดร้อน เพราะว่าเราก็แค่ปล่อยผมตรงหรือรวบผมอะไรได้หมด
ครับ
ค่ะ
แต่พอเราอยู่ในวงการมากๆแล้วเนี่ยเราจะถูกการยีการดัดการกัดการย้อม
ครับ
ซึ่งผมจะเสียแบบนี้เลย
อืม
นะคะการยีการดัดการกัดการย้อม
อืม
ซึ่งถ้าทำทุกวัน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 เนี่ยคนที่ผมมันและผมเส้นเล็กอยู่แล้วเนี่ยจะร่วงง่าย
อืม
ของมิ้นเนี่ยร่วงถึงขนาดที่ว่าเวลาตื่นนอนมาปุ๊บเอามือสางไว้ที่ปลอกหมอนเนี่ย
อืม
ครับ
ติดมากับง่ามนิ้วเลย
โอ้โห
แล้วเวลาสระผมเนี่ยมันก็จะไหลร่วงไปตามซิงค์
ค่ะ
ครับ
นะคะ เวลายกซิงค์ขึ้นมาเนี่ยไหลเป็นเส้นๆนี้เลยเช็ดผมมันก็จะติดผ้าผ้าขนหนูดรายผมไม่ต้องพูดถึงกับกับพื้นเกลื่อนเลยจนกระทั่งเรารู้สึกว่าเฮ้ยผมมันเริ่มบางเริ่มเริ่มแบบมีปัญหาเยอะขึ้น
อืม
อ่า
ช่างทำผมก็บอกเฮ้ยมิ้นไม่ไหวแล้ว ไปดูแลผมตัวเองนิดนึง
ครับ
ค่ะ
เจอพี่นักแสดงท่านหนึ่ง
ครับ
พี่นักแสดงท่านนี้บอกว่าพี่เนี่ยเอ่อเป็นผู้ชายนะคะพี่ทำงานเอ่อเป็นนักแสดงอยู่กลางแดดหนึ่งเดือน ผมร่วงหมดเลยเพราะต้อง
ว้าย
เออ
ใส่วิกเพราะต้องใส่วิกเพราะฉะนั้นผมจริงแกร่วงหมดแกบอกว่าเฮ้ยมิ้นไปเจอดรสุนิดาไหมแกเตรียมตังค์ไปมาสักแสนหนึ่งแล้วกัน
ครับ ครับ
เพราะว่าเดี๋ยวให้ดรสุนิดาเนี่ยช่วยปลูกผมให้แกใหม่หมดเลย
อือฮึ
ครับ
เพราะอะไรรู้ไหมเมื่อก่อนแสกอย่างนี้ไม่ได้
อืม
เพราะแสกอย่างนี้ปุ๊บมันจะกลายเป็น เอ่อแสกที่กว้างกว่านี้
อ่า
พื้นที่แสกกว้างกว่านี้ไม่ได้แสกสวยอย่างนี้
ครับ
คือมันเริ่มล้านแล้ว เพราะฉะนั้นใครที่มีปัญหาผมร่วง
อืม
ผมบางศีรษะล้านหรือกำลังเริ่มร่วง
ครับ
หรือร่วงกรรมพันธุ์อ้วนจากการเออเขาเรียกว่าร่วงจากการที่คุณแม่หลังคลอด หรือร่วงจากสาเหตุไหนก็ตาม
ค่ะ
หรือใช้สารเคมีก็ตามคุณสามารถโทรรับคำปรึกษาได้ก่อนตอนนี้นะคะ ที่ ศูนย์ สอง หนึ่ง สอง หก สาม หนึ่ง สี่ สี่ หรือ ศูนย์ สอง สาม ศูนย์ ห้า หก เก้า ศูนย์ ศูนย์ เพราะวันนี้ call center เราเนี่ยนะคะรอรับสายสำหรับคนที่มีปัญหาทั่วประเทศวันนี้นะคะต้องบอกว่ามิ้นเนี่ยก็เลยเดินทางไปปรึกษาดรสุวิดา
ค่ะ
ครับ
พอดรสุวิดาเจอมิ้นเสร็จปุ๊บดรบอกเฮ้ยมิ้นเคสมิ้นเนี่ยยังไม่ต้องเสียเงินเป็นแสน ใช้แค่แชมพูครีมนวดกับตัวเซรั่มพอ
เอาอย่างนี้
ครับ
งงไหม
เราถามด็อกเตอร์ก่อนดีกว่าว่าเหตุผลที่ผมร่วงขนาดนี้เพราะอะไรอะคะ
อ๋อ ค่ะ
ค่ะ หลักๆ แล้วจริงๆ เนี่ยก็จะมีปัจจัยภายนอกง่ายๆ อย่างที่คุณมิ้นประสบมาก็คือในเรื่องของการดัดกัดย้อมบางทีไม่
ค่ะ
ค่ะ
สบายเป็นไข้ หรือคุณแม่หลังคลอดก็ผมร่วงได้
กรรมพันธุ์แล้วครับ
ค่ะ
อืม
ใช่ค่ะ แต่ถ้าลักษณะผมร่วงอีกแบบหนึ่งที่คุณมิ้นมีคือแบบกรรมพันธุกรรม
อือหือ
ครับ
คือมีเรื่องของการเปลี่ยนแปลงของฮอร์โมนและพันธุกรรมในร่างกาย ซึ่งจริงๆ แล้วลักษณะมันจะแตกต่างกัน
ครับ
ครับ
นะคะ
คุณหมอครับ
ถ้ากรรมพันธุ์เนี่ยผู้หญิงก็จะบางเป็นไข่ดาว
อืม
ค่ะ
อ่าผู้ชายไข่ดาวแล้วก็เว้าหน้า
ครับ
ครับ
ซึ่งตอนที่เจอคุณมิ้นครั้งแรกเนี่ยก็คือเป็นไข่ดาวฟอง
ตรงนี้
ครับ
เล็กๆเรียบร้อยแล้วนะคะ
ใช่ ใช่
ประมาณนั้น
ไอ้ไอ้ไอ้เรื่องปัญหาผมร่วงผมว่าทุกคนในโลกเนี่ย
ค่ะ
get
ครับ
และเข้าใจแต่ Dr Mokan เนี่ย
ค่ะ
ค่ะ
มัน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 ต่างจากสูตรอื่นๆยังไงเพราะหมอต้องเข้าใจก่อนว่า
อืม
สิบ กว่าปีแล้วนะ ที่ผมอ่ะพยายามจะรักษา
ค่ะ อืม
และผมไปหามาทุกหมอ ผมใช้มาแล้วทุกโทโทนิกแชมพูหมดเลยทุกอย่าง minoxidil แล้วมีอะไรก็ยาเยอะกินแล้วจนนมแข็งมาหมด
อืม ค่ะ
อ่า
ใช่ใช่
มันเป็นความทุกข์
ขนาดนั้นเลยเห
ผม
ใช่ใช่
รอ
ต้องเดินทางไปหาคลินิกเถื่อนๆทั่วประเทศ
จริงจริง จริงจริง
ครับ
แต่วันนี้เนี่ยโอเคแล้วนะแต่
อ่า
อ่า
ถามหมอว่าสำหรับ Dr Mokan เนี่ยมันมันต่างยังไงจากที่
ค่ะ
ค่ะ
อื่น
คือจริงๆแล้วคงเป็นโชคดีส่วนตัวเนี่ยได้มีโอกาสที่ไป
ครับ
train คือไปศึกษาต่อเพิ่มเติมด้านผมนะคะกับ
ครับ
ค่ะ
professor ที่มหาลัยที่ญี่ปุ่นที่เซนไดนะคะ
ครับ
แล้วก็พบว่าคนที่ญี่ปุ่นเนี่ยเขาปลูกผมน้อยมากเลยเพราะขี้กลัว
อืม
ค่ะ
นะคะ ซึ่งคุณหมอที่นั่นเขาก็แนะนำนะคะ คนไข้เนี่ยให้ใช้ผลิตภัณฑ์บางอย่าง
ครับ
นะคะซึ่งได้มีโอกาสเข้าไปร่วมทำการวิจัยกับเขาที่ศูนย์วิจัยฟูจิซังเกียว
ค่ะ
ครับ
อือหือ
ที่ประเทศญี่ปุ่น ซึ่งเขานำเอาเราเราบอกว่าเป็นสมุนไพรซึ่งเป็นยาแผนโบราณของเขาเนี่ยค่ะ
ครับ
นำมาสกัดและทำการวิจัย เขาบอกว่าในระดับเซลล์ทางการแพทย์ ซึ่งใช้เวลาเนี่ยอย่างตัวนี้วิจัย
อืม
เจ็ด ปี ตัวนี้เจ็ด
นี่ค่ะ
ปี
อันอัน
นะคะ
อืมคืออะไรอะคะ
อันนี้คืออะไรจ๊ะนี่ดิ
ใช่ตัวนี้เป็นรากสมุนไพรที่มีชื่อว่าซูฮาคูฮิเอคิสึเชื่อไหมคะว่าแพงกว่าทอง
ครับ
อืม
โอ้จริงเหรอคะ
ที่ญี่ปุ่นเพราะว่ามันหายากมาก คือต้องไปขุด คือปลูกไม่ได้นะคะขึ้นธรรมชาติ
มันช่วยอะไรครับหมอตัวนี้ช่วย
ซูฮาเป็นตัวที่ช่วยยืดอายุเส้นผม
อ่า
เพราะว่าอย่างคนที่มีปัญหาเรื่องผมบางนี่คือปกติผมหนึ่งเส้นจะอายุประมาณ สาม ปีแต่คนที่มีปัญหาเรื่องผมอย่างคุณมิ้นคือผมอายุสั้นลง
ครับ ครับ
อืม
ส่วนตัวที่สองตัวนี้เขาเรียกว่าใบบันจิโร่
นี่คือ ช่วย
บันจิโร่เนี่ยคือมีผลสองอย่างสำหรับคนที่มีผลเรื่องของผมบางจากฮอร์โมนและพันธุกรรม
ค่ะ อืม
ในประการแรกก็คือช่วยลดฮอร์โมนเพศชาย เฉพาะบริเวณรากผม
ครับ
นะคะ เพราะฉะนั้นก็จะไม่มี
อืม
side effect เหมือนเรากินยา
อืม
เดี๋ยวหมอและที่มัน
อ่
ใช่
ผ่านมาที่มันเป็นพวก
า
minoxidil พวกไอ้ที่เรากินสารเหล่านี้นี่คือเป็นยังไงมาจากไหนธรรมชาติหรือว่ายังไงฮะ
ใช่ค่ะใช่
อืม
เพราะว่าเป็นสารสกัดจากสมุนไพร
ค่ะ
ญี่ปุ่นแบบแท้ๆเลยซึ่งจริงๆแล้วเนี่ยใช่ค่ะ
ส่วนผสม
เขามีงานวิจัยทางการแพทย์ซึ่งทำในโรงพยาบาล
ครับ
ครับ
ฟูจิเรดครอสที่ญี่ปุ่น
ครับ
แล้วก็วิจัยในคนไข้จริงโดยคุณหมอเป็นผู้ทำ ซึ่งที่ญี่ปุ่นเนี่ยนะคะ เขาเป็นตำนานสมุนไพรอยู่แล้ว แล้วก็ใช้กันมามากกว่า ยี่สิบ ปีแล้วที่ประเทศญี่ปุ่น
ค่ะ
Dr Mokan ไม่ใช่ Dr Mokan นะคุณผู้ชม
ค่ะ
Dr Mokan เราจะเริ่มต้นจากตัวแรกก่อนตัวแรกคือ
ค่ะ
ใช้ยังไงอะคะ
แชมพูใช่ไหมฮะแชมพูก่อน
แชมพู
อือฮึ
สระ
ปกติ
ปกติเลย
เลิกใช้แชมพูตัวเองมา
อืม
เวลาวิเวลาเวลาพี่สระพี่ก็ต้องถามตัวเองว่าไอ้แชมพูที่พี่ใช้เนี่ยมันจะเข้าไปช่วยหนังศีรษะยังไง
ใช้แชมพูตัวนี้
ตัวนี้ช่วยยังไงฮะหมอ
ค่ะ มันจะช่วยชะล้างความมันก่อน
อ่า
นะคะ หลังจากนั้นเนี่ยมันจะเป็นเรื่องกระบวนการในเรื่องของการดูแล
อือฮึ
ครับ
ว่าคุณหลุดร่วงจากสาเหตุไหน
อืม
นานไหมเวลาสระ
เอาปกติเลยสระเหมือนแชมพูปกติ
ปกติเลย
ให้ดมกลิ่นก็ได้ว่ากลิ่นไม่มีกลิ่นยา
โอเคไม่
ชอบ
ค่ะ
แสบไม่แสบ
มาก ไม่แสบ ไม่เหม็น
อือฮึ
ต่อมา
อ่า
hair and scalp treatment นี่คือ
เป็นครีมนวดผมปกติเลย
อืม
อ่า
นะคะครีมนวดผมปกติก็คือใช้ปกติ
อืม
ค่ะ
เราสระเช้าเย็นหรือเราสระทุกวันสามวันครั้งสี่วันครั้งหรือว่าสองสามเอ่อเอ่อสองสามครั้งต่อหนึ่งสัปดาห์คุณสระ
ครับ
คือสระ
ปกติ
ทำไมฉันต้องใช้สองอันนี้ทั้งทั้งที่แชมพูครีมนวดผมที่บ้านก็มีอยู่
นวด
เพราะว่า
เพราะว่ามันเป็นแชมพูดูแลสำหรับคนที่มีปัญหาเส้นผมหลุดร่วง
อ่า
อ่า
อ่าหรือว่าอ่าหรือว่าใครที่แบบว่าอ่ะอย่างมิ้นเนี่ยมันร่วงแบบว่าเป็นไข่ดาวแล้ว
ต่อมา
ครับ
หรือใครที่ไม่อยากจะให้มันร่วงกว่าเดิมหรืออยากจะให้ผมมันงอกขึ้นมาให้
ครับ อ่า
ค่ะ
ใช้ตัวเซรั่มตัวนี้
อ่าต่อมาพอสระเสร็จ
เซรั่ม
หลัง
ใช้เซ
ได
สระค่ะ
รั่ม
ให้แห้งไหม
ไม่ต้องค่ะ เช็ดหมาดๆใส่
อ่า
เหยาะ
เลย
เขาเรียกว่า hair treatment เอ่อ hair grower grower tonic เออ
ใช่ ใช่ถ้าเราใช้ สาม ตัวนี้ครบเซตเลยนะคะสิ่งที่สังเกตได้จากที่เราเคยใช้ทั่วไปค่ะพี่วู
ค่ะ
เออ
ดดี้เมื่อก่อนเนี่ยต่อให้สินค้าดีแค่ไหนมันจะขึ้นแค่ขนอ่อนๆแล้วมันจะหยุด
ครับ
อืม
ขึ้น แต่ถ้าใช้ Dr Mokan เนี่ยมันขึ้นขนอ่อนๆปุ๊บมันจะขึ้นมากขึ้นมากขึ้นมากขึ้น แล้วมันดกดำขึ้นแล้วแข็งแรงขึ้น
หมอ
โอ้โฮ
อ่า
กี่กี่สัปดาห์ถึงเห็นครับ
จริง อ่า
ค่ะ จริงๆแล้วเนี่ยนะคะในหนึ่งเดือนแรกเนี่ยจะเริ่มหยุดร่วงก่อน
ค่ะ
ค่ะ
ครับ
นะคะ อาจจะประมาณ สองถึงสี่ สัปดาห์และหลังจากนั้นเนี่ยที่เริ่มมีผมขึ้นจริงๆเนี่ยก็อาจ
ครับ
ค่ะ
จะสักเข้าเดือนที่สอง เดือนที่สาม
ครับ
เพราะปกติเนี่ยต้องให้
ค่ะ
ค่ะ
ความรู้นิดนึงว่า
อืม
ผมหนึ่งเส้นเมื่อหลุดร่วงไปใช้เวลาสามเดือนนะคะกว่าจะขึ้นเส้นใหม่
อ๋อกว่าจะขึ้น
อ่า
คุณผู้ชมครับวันนี้
ใช่
อืม
แชมพูครีมนวดโทนิกนะฮะพิเศษเหลือ
ค่ะ
สามพันสองร้อยเก้าสิบบาท
ใช่
ครับ
ขอบอกว่าเฉพาะหกสิบเก้าสายแรก
แถมพิเศษให้อีกหนึ่งชิ้นพี่วูดดี้เป็นแถมตัวนี้ให้เป็นไฟเบอร์
แถมอะไรเอ่ย อ๋อนี่อันนี้พี่ชอบมาก
อืม
โอ๊ย อันนี้ดี
สำหรับใส่ผม
เออ
ใครจะไปงานใครจะไปไหนเร่งด่วนมากต้องเสริมบุคลิกทันทีให้หกสิบเก้าสาย
อา
อัน
แรกที่โทรมาที่ศูนย์สองอ่ะ
อันนี้แค่แค่แค่เทไปเนี่ย
วูดี้
ใช่
ผมก็ดกแล้ว
love เลยใช่ไหม
นี่ดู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 
ถูก นี่นี่แบบนี้แบบนี้คุณผู้ชมดูตามคลิป
รายรายการเราก็ใช้ไม่อยากจะพูด
ใช่ใช่โทรได้เลยนะคะ
เออ
ศูนย์ สอง หนึ่ง สอง หก สาม หนึ่ง สี่ สี่ และ ศูนย์ สอง สาม ศูนย์ ห้า หก เก้า ศูนย์ ศูนย์วันนี้คุณได้แชมพูครีมนวดโทนิก
ขอ
ครับ
แล้วก็ตัวไฟเบอร์นะคะ
ผลิตภัณฑ์ตกแต่งผมและหนังศีรษะ
ถูกต้อง
ค่ะ
นั่นเอง
อ่
อา
นะครับศูนย์
าใช่
สอง หนึ่ง สอง หก สาม หนึ่ง สี่ สี่ แล้วก็ ศูนย์ สองสามศูนย์
นี่เป็นงี้เลย
ห้า หก เก้า ศูนย์ ศูนย์
ลองดูหนังศีรษะคุณพ่อคุณแม่มิ้นนิดนึงไหมคะ
อะไรนะฮะมีมีมีนิดนึง
คือพอ พอมิ้นใช้ดีปุ๊บคุณพ่อคุณแม่เป็นยังไงเดี๋ยวให้ดู
อืม
นะคะเดี๋ยวให้ดูรูปเดี๋ยวมิ้นมีเคส
ไหนไหนไหนของของบ้านมิ้น
ไหนคะมีมีรูปพ่อแม่เหรอ
ไออันนี้จะเป็นตัวคลิปอ่าคลิปที่เราแถมแถมแถมไปนี่คุณพ่อ
นี่คุณพ่อ
คุณ
อ๋อ
โอ้โฮ
พ่อใช้ Dr Mokan อย่างต่อเนื่อง
ครับ
ผมเป็นอย่างนี้เลย
ใช้นานไหมคะกว่าจะหนาขึ้นขนาดนี้
คุณพ่อประมาณสามสี่ เดือน
อืม
ครับ
นะคะแต่ว่าดูคุณแม่ดีกว่าคุณแม่อย่าง
สามสี่เดือน
โอ
นี้
้
อุ๊ย
พี่พี่ดูคุณแม่หนูใช้ สี่ห้า เดือนดูแบบนี้เพราะฉะนั้นใครมีปัญหาผมร่วงผมบางศีรษะล้านหรือใครที่เป็นคุณแม่หลังคลอดผมหลุดร่วงหรือแม้แต่คนที่ทำคีโมอยู่คุณสามารถใช้ Dr Mokan
ค่ะ
ศูนย์ขอย้ำเบอร์อีกครั้งศูนย์สอง
ได้ นะคะ
หนึ่ง สอง ห้า หนึ่ง สอง หกครับ สาม หนึ่งสี่
ค่ะ
สี่ ศูนย์ สอง สาม ศูนย์ ห้า หก เก้า ศูนย์ ศูนย์ เฉพาะหกสิบเก้าสายแรกที่จะได้ราคาโปรโมชั่นแล้วก็เซตนี้ขอฝากไว้อีกนิดนึงนะครับการที่คุณจะดูแลเส้นผมเนี่ยคุณต้องใจเย็นเพราะว่าบางคนเนี่ยเวลาซื้อไปปุ๊บสระปั๊บสองวันอยากเห็นผลเลย
ค่ะ ค่ะ
เลิก
ครับ
ทำไมไม่ขึ้นทิ้ง
ใช้นะไม่ขึ้น
อา
ไม่ได้ไม่
เออ
ไอ้ที่คุณใช้ไปแล้วคุณทิ้งเนี่ยคือปัญหาดังนั้น
ได้ไม่ได้ อืม
ค่ะ
อยู่กับมันสักนิดหนึ่ง
ค่ะ
หลังจากเดือนหนึ่งคุณก็จะเห็นผลหลังจากสามเดือนเนี่ยมันชัดเจนมากเลย
ค่ะ
ต้องครับ
ค่ะ
นะครับ
นะก็ถือว่าวันนี้ต้องขอบคุณนะคะ
ผม
ค่ะ
ทางด็อกเตอร์นะคะแล้วก็คุณ
ขอบคุณนะครับ
ขอบคุณค่ะ
มิ้นขอบคุณมากๆเลยนะค
ด็อกเตอร์
ขอบคุณค่ะ
ะ
ด็อกเตอร์รู้ใช่ไหมว่าเสร็จข้าพเจ้าแล้วเรียบร้อยพักกันแป๊บหนึ่งครับคุณผู้ชม
หมอ ค่ะ
ตื่นมาคุย ตื่นมาคุย